ทุชนพับริษัททั้งหลาย <c oughs> ตอนนี้ขอให้ชื่อว่าสรุปกรรมควายคําว่าสรุปมาจะรวมกรรมควายคือว่ากรรมควายที่ตาเข้าตามสนองเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพอจะเข้าใจได้ที่อย่างว่าขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมไม่มีใครสาม,มารถจะหลีกเลี่ยงได้ ขออภัยลืมบอกวันที่ไป <c oughs> วันที่ที่บันทึกวันนี้เป็นที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยสิบสามสามสิบสามขอโทษวันที่ยี่บเก้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยสาสิบสองเนี่ยสมองคนแก่มันก็ดีอย่างนี้บรรดาญาโจมพุทธบริษัทเรื่องกมควายที่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้บันทึกมาแล้วสองตอน ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเรื่องของท่าลายนเข้ามาแทรกจุมากทั้งนี้บรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทก็โปรดทราบว่าสมองคนแก่มันเสื่อมอย่างนี้ท่านอยากจะฟังเรื่องให้ชัดเจนแจ่มใสเรื่องกรรมของควายก็บังเอิญมีงานใหม่เข้ามาแทรกและประกอบกับวันนั้นป่วยหนักมากมันก็เฟือ มาตอนนี้เมื่อคืนนี้บรรดาท่านพุทธริษัทเขาป่วยมากไม่กันตอนกลางวันไม่เครียดคณะพิสนุโลกคือมีโยมสันผู้ก่อนโยมเกษรินผู้ก่อนเป็นหัวหน้ามากันมากมาทอดประปากันมากถ้าทุกคนส่วนใหญ่ถวายสังฆทานเห็นญาติโยมพุทธริษัทถวายสังฆทานก็ตื่มใจมาก พราะถวายเสการสังฆทานมีอนิสงส์มากพินกรณีพิเศษ <c oughs> ปัจจัยของทุกท่านเป็นปัจจัยที่นำมาเพื่อการก่อสร้างท้าวรวัตถุคือวิหรารฐานในาศาสนาขระองค์สมเด็จพระบระมโลกะเชษก็มีอนิสงส์สูงรวมความบรมบราท่านพระบบิษัทขึ้นที่วรกฏของกรรมอย่าหาทางหลีกเลี่ยงเลยไม่สามารถจะหลีกได้ ถ้ากล่าวคือว่าการชําระนี่กฎของกรรมให้กรรมหมดไปก็เป็นเหตุทาไม่ได้เหมือนกันแม้แตนน่ในสมยัยพระองค์สมเด็จพระักกวันบรมศาสสดาสัมมา,าสัมพุทธเจ้าสมบัติบัาบ,บ,บชนอยู่สาวกขององค์สมเด็จพระบรมครหหกสิบรูปเศษจะต้องฆ่าตัวตายองค์สมเด็จพระจอมไทรก็ไม่สามารถจะชำระกฎของกรรมให้ได้ แต่ก็ทรงเทศที่มีความดีสูงมีนิพิทายายความเบื่อหน่ายในร่างกายแต่เบื่อหน่ายในการเกิดในะที่สุดก็ฆ่าตัวเองตายบ้างจ้างคนอื่นฆ่าบ้างตายแล้วก็ไปนิพพานหมดอันนี้ก็ไม่การบันดาท่านพุทธบริษัทการทําบุญเพื่อชาระนิกรรมเมื่อแท้จริงๆไม่ใช่ชาระนิกรรมเป็นการทําบุญให้มีกําลังสูงกว่าบาปที่เราทํามาแล้ว ชาตินี้ยังไงยังไงบาปก็ให้ผลแตะว่าเมื่อสิน้นชีพวายชนไปแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทบาปส่วนนี้มันยังไม่หมดจะไม่สามารถจะตามไปได้เราก็รอยชายไปสวรรค์กันบ้างไปพรมโลกกันบ้างปานิพานบ้างก็มงความว่าวันนี้ก็ป่วยมากเหมือนกันเมื่อคืนนี้ก่อนจะหลับเวลาหกทุ่มมันปวดขามาปกปรนเสีทั้งปวดทั้งเสียว แต่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้เขาจะล้างท้องให้ก็ไม่เป็นไรคราวนี้ก็ทํางานให้ก็มาทํางานให้ไม่โรคมันกาเริบตอบไปอีกคือมันทึกเสียงต่อมานี่ก็ในเวลานี้ก็หมดเวลาไประมาณหน้านาทีก็มาคุยกันโดยย่อว่าคืนวันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองเวลาประมาณหกโมงเย็นจะถือว่าเป็นคืนก็ไม่ได้วันก็ไม่ได้ ต่ถือว่าเป็นกลางวันพระอาทิตย์ก็หายไปแล้วจอถือว่าเป็นกลางคืนแสงสงว่างก็ยังอยู่จะเรียกว่ากลางวันหรือกลางคืนก็ตามใจบรรดาญาโยมพุทธบริษัท <c oughs> นอนภาวนาอยู่ปรากฏว่ามีความรู้สึกว่าจิตออกจากร่างไปนอนอยู่ที่ตึกเก่าๆตึกใหญ่มากตะกเก่ามากใกล้จะพบพัง ในตึกนั้นปรากฏว่ามีพระโย์หนึ่งเป็นพระสงฆ์ท่านนั่งหาง่างจากที่นอนท้านด้านหลังออกไปประมาณสิบเมตรประมาณนะแล้วจะมาก็นอนอยู่บนเตียงหันตะแคงขวาหันหลังให้ท่านเวลานั้นก็ปรากฏว่ามีบรรดาย,ยาโยมพุทธิรัษั์หนุ่มมั่งสาวมั่งแก่มั่งก็ไม่เลือกบุคคลนำเข้าของมาถวายไม่จำกัด ป็ออาหารการบริโภคบ้างเครื่องใช้ส้อยบ้างเครื่องประดับบ้างค่าเครื่องประดับก็สูงมากรู้สึกมากมายมาก,มากคิดว่าคนสักร้อยคนก็ขนกลับไม่ไหวเมื่อท่านถวายกันแล้วก็มีความรู้สึกในใจว่าทที่เวลาเรากลับวัดเราจะนําไปได้ยังไงคนเดียวเราแบกไม่ไหวถ้ามีคนมาสักร้อยคนก็ไม่สามารถจะขนหมด แต่ในฐานะที่เคยฟังคำแนะนำของสมเด็จพระบรมสุคติว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่วความตายเป็นของเที่ยงเมื่อบุคคลเราตายไปแล้วทรัพย์สินต่างๆเราไม่สามารถจะนําไปสู่โลกอื่นได้แม้แต่ร่างกายเป็นที่รักเราก็ไม่สามารถจะนําไปได้ก็คิดในใจว่าตามปฏิปทาเดิมของเราในสมัยที่มีชีวิตยอยู รัย์สิงเกิดที่ไหนให้อยู่ที่นั่นนั่นคือเวลาไปวัดไหนๆก็ตามถ้าเขาถวายจะตัวประจัยเรื่องของใช้ตามสมควรสิ่งใดที่เขาไม่จํากัดแต่เขาจากัดบอกว่าสิ่งนี้ต้องไปสร้างที่วัดท่าสงเพื่อสิ่งนี้ต้องไปใช้ที่วัดท่าสงอย่างนี้เอามาวัด <c oughs> ถ้าเขาไม่จํากัดก็ให้อยู่ที่นั่นเท่าทรัพย์สิงเกิดที่ไหนก็อยู่ที่นั่น เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็คิดว่าในเมื่อปฏิบัถาตามธรรมดาของเราเป็นอย่างนี้ของถ้าเกิดขึ้นที่นี้ก็จงอยู่ที่นี้สำหรับบุคคลผู้รับจะเป็นใครก็ไม่เรื่องขอาบุคคลนั้น <c oughs> เวลานี้เราก็มีใครเราเป็นตัวคนเดียวในห้องนี้เบื้องหลังไปก็มีพระองค์เดียวเวลานั้นก็มีความรู้สึกว่าปวดจะถ่ายอุจาระ ขันมีความรู้สึกว่าต้องการถ่ายอุจาระเกิดขึ้นก็มีความรู้สึกว่าเห็นภาพควายควายตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังเขากลางๆยืน <c oughs> อยู่ข้างหลังแล้วก็มีคนคนหนึ่งแล้วต่อไปก็มีความรู้สึกคล้ายแขนโอบรัดจนแน่นถ้าตัวธรรมาแล้วก็มือหนึ่งกำปั้นอัดโจทที่ท่องท่องทวารหนักไม่ต้องการให้ถ่าย อาการปวดอุจาระก็ปวดหนักขึ้นอยากจะลุกไปถ่ายอุจาระต่ก็ลุกไม่ขึ้นเจ้านั่นรัดหนักยิ่งขยับตัวไปขยับตัวมาทั้งดิ้นมันก็ดิ้นไม่ไหวไน้แต่แค่ขยับ <c oughs> ในที่สุดก็พลิกหันหลังไปได้เจ้าควายก็หายไปคนก็หายไปสรุปแล้วความจริงควายกลายเป็นคนก็มีความรู้สึกในใจว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ที่นี่มันกุติพระควายเข้ามาได้ยังไง <c oughs> แล้วเจอคนคนนี้ก็มีรูปร่างดำๆเพียวเกรงหน้าตาไม่สวยปากแหวง่งตรงจมูกมาแหว่งมากนี่บฟันเฝนขาดไปเลยตรงนั้นไม่เห็นเขาเข้าเขาก็ปล่อยแล้วเขาก็หายไปคิดไม่ออกว่ามันเรื่องอะไรกุติพระควายเข้ามาได้ยังไง แล้วกคนคนนี้เป็นใครก็ไม่ปรากฏตนอีกเห็นแต่พระนั่งอยู่องค์เดียวเมื่อมีความสงสัยเวลานั้นก็มีความรู้สึกว่ามีเสียงปรากฏถ้าบอกว่าคําว่าควายควายตัวนี้ไม่ได้ควายจริงๆไม่ได้เข้ามาในห้องนี้ควายเข้าไม่ได้แต่ภาพควายนั้นมันเป็นกฎของกรรมในควายก็นึกในใจว่าชาตินี้เราไม่เคยฆ่าควาย คำควายจะมาจากที่ไหนเสียงนั้นถธอก็บอกว่าชาตินี้ไม่ได้ฆ่าแต่ชาติก่อนๆเธอฆ่าเมื่อคืนนี้เธอดูหนังโทรถทัศน์ในภาพยนตร์ในโทรทัศน์เรื่องสงครามก้าท,ทัพหรือเปล่าก็เรียนตอบเสียงนั่าเปล่าเพราะว่าตามบติดูแต่ข่าวเมื่อข่าวจบแล้วก็เลิกกันเพราะคุณแก่ความเป็นคนแก่มีอะไรก็ไม่สนุก ทั้งแต่เสียงนั้นถามว่าเห็นไหมว่าสงครามก้าวทับต้องใช้คนเป็นหมื่นถ้าจะนำอาหารมาเลี้ยงทาาหารจะใช้อะไรใช้ปลาหรือใช้หมูมันก็ไม่พอต้องใช้วัวใช้ควายด้วยก็เรียนถามได้ว่าข้าข้าผมตั้งแต่เกิดมาในชาตินี้ก็หลังจากสงครามก้าวทับมานาน <c oughs> <c oughs> ก็ไมไ่มีโอกาสไปร่วมสงครามก้าวทับ แล้ว้าสามหมายนั้นเคยเกิดร่วมสงครามเก้าทัพแลอมีส่วนในการเลี้ยงอาหารด้วยหรือเสียงตอบได้บอกว่าฉันไม่ได้หมายความว่าต้องควบคุมสงครามเก้าวทัพฉันให้ดูสงครามเก้าทัพเป็นตัวอย่างเพื่อหมายความว่าสงครามเก้าทัพเขาต้องเลี้ยงแบบไหนแต่ว่าเธอเกิดมาทุกชาติในอดีตเว้นชาตินี้ชาติเดียวที่ไม่ได้ควบคุมของทัพ บางชาติเธอก็เป็นแม่ทัพใหญ่บางชาติเธอก็เป็นแม่ทัพรองบางชาติเธอก็เป็นพ่อเมืองต้องทําการรบทุกชาติต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเรียรทหารในกองทัพต้องฆ่าคนก็กราบเรียนถามว่าในเมื่อกรรมมันหนักขนาดนี้การที่จะบวทเนชนชําระนี่ไก่หนึ่งร้อยยี่สิบสามองค์จะบทชีพราม แปสบองค์โดยใช้นักเรียนประจำนักเรียนประจำชายเธอสมัครร้อยี่สิบสามองค์เพื่อบทเณีนนักเรียนประจำหญิงเธอสมัครแปดสิบคนสมัครหมดนักเรียนชายถ้าขาดไปสามคนก็ไม่สมัครสามคนเดิมทีเดียวตั้งใจว่าจะบวชแค่เก้าองค์สิบองค์หรเมื่อเธอสมัครหมดก็ยอมรับบวชหมด,หมด ถามว่ากฎของกรรมคือการทําบุญอย่างนี้จะเอาที่นี่จะควายเป็นการบรรเทาโทษได้ไหม่านก็บอกว่าเขาเห็นว่าเธอทําบุญอย่างนี้นะสิเขาจึงมาทวงด้วย <c oughs> ความจริงกรรมของควายบรรดาท่านบริษัทให้โทษมาตั้งแต่พศออ2525เดือนมิถุนายนมันป่วยแล้วก็ตายอุจจาระไม่ออกล้างก็ไม่เคอยออกอาการเครียดอย่างนี้เป็นมาห้าหกปี วเวลานี้ก็ยังไม่ใครตัวนักมีส่วนลายตัวบ้างตามสมควรแต่ยังไม่มากนักส่วนหนักจริงๆอยู่ที่ทองแต่ความจริงเขาลงโทษทีแรกหมดทั้งร่างกายเขาสาดท,ทุกส่วนของร่างกายไม่มีดีเหลือก็ถามพระเถระว่า,วน,านอกจากกฎอของกรรมของขวอ,อ,อยแล้วจะมีกรรมอะไรอื่นมาแทรกแซงมาเบียดเบียนอีกไหมท่านบอกว่ามีเยอะเธอไม่ได้ทําบาปครั้งเดียว เธอทำบาปหลายคราวในชีวิตหนึ่งแล้วก็ผ่านมาหลายชีวิตบาปต่างๆก็ต้องทําตามตรงเธอกับความจริงเสียงนั้นไม่ทราบแตเสียงของไครยิ <c oughs> ร่งกลับเรียนสาเสียงนั้นว่าถ้าอย่างัานนมเวกรรมมันหนักก็จะปลอยใหล่ร่างกายมันตายไปเลยดีไหมเสียงนั้นก็ตอบว่าไม่มีผลางานของฉันยังไม่เสร็จ ฉันต้องการให้เธอทำงานของฉันให้เสร็จเรียบร้อยฉันจะสั่งงานไปทีละหน่อยๆจนกว่างานจะเป็นที่พอใจของฉันและเมื่อง,งานเสร็จแล้วเธอก็ยังจะตายไม่ได้อย่างน้อยที่สุดเธอจะต้องอยู่ช่วยสอนกรรมฐานอีกไม่น้อยกว่าสิบปีก่อนแต่ถ้าว่าบงเอรร่างากายสามารถจะท,ทนต่อไปได้ก็ให้อยู่ต่อ แต่ถ้ามันมีความจําเป็นจริงๆถ้าร่างกายมันจะโผลจะพังจริงๆทิงจ,งจะพล่อยให้ตายเคยสงสัยว่าเสียงนั้นเป็นเสียงใครเสียงนั้นก็ตอบมาว่าเธออยากจะทราบว่าเสียงเป็นเสียงของใครเวลานี้ไม่ต้องรู้ชื่อว่าเสียงข้องใครต่รู้แต่เพียงโดยย่อว่าเสียงพ่อของเธอก็เป็นอันว่าสบายใจไปเสียงนั้นบอกว่าหมดเวลานะฉันลาละไม่คุยต่อไป เเสียงนั้นก็หยุดตอนนี้ขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านบอกว่าต้องสร้างเสียงนั้นทะบอกว่าต้องสร้างให้เสร็จตามที่ฉันต้องการท่านต้องการขนาดไหนบ้างอาตมาก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะงั้นการที่สร้างต่อทีละหน่อยต่อทีละหน่อยทําที่นี่จนเสร็จก็บอกต่อตรงน้นเวลานี้ก็เริ่มเริ่มอาคารนั้นเป็นทางเดินกว้างสี่เมตร รอบๆต,ตามกับแพงของร้อยไร่ใช่ใช้ระยะทางหลายกิโลเพื่อประโยชน์ใหญ่ก็บัรดดท่านพุทธบริษัทที่มาในวัดซึ่งท่านให้เหตุผลว่าเวลารถจอดทุกคนอันดับแรกหวังที่พักชั่วคราวได้เวลานี้ลงจากรถแล้วไม่รู้จะไปไหนถ้ามีอาคารยาวเป็นทางเดินแบบนั้นมีทางชั้นชั้นล่างและชั้นบนสองชั้น เป็นสะพานสองชั้นกว้างสี่เมตรนั่งพักก่อนได้สบายหรือว่าเวลากลางคืนเด็กๆเวลาถึงใหม่ๆ mm. ก็คิดว่าถ้าจะเข้าที่พักก็เสีเวลาบ้างกว่าจะที่จะจัดเสร็จนอนตรงนี้ก็ยังนอนได้มีรายการเหนึ่งยังสร้างความปลอดภัยกับดารดราดทั้งหลายที่มาเพราะคนเข้าออกได้แพ่แค่สองประตูศัตรูคืขอขโมยทำงานยาก นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นความประสงค์ของท่านแต่ท่านบอกว่าต้องสร้างเสร็จเมื่อสร้างเสร็จทางยาวแล้วท่านก็บอกว่างานเล็กๆจะมีต่อไปอีกกรงความว่าเวลาเสร็จไม่แน่นอนเมื่อเสร็จจุดใหญ่นี้แล้วเสียงบอกว่าต้องสอนกรรมฐานนีสิบปีถ้าร่างกายดีพอทรงตัวได้ให้อยู่ต่อกลงความว่าคำนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทย่าไว้วางใจนัก จงจำไว้ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงเดี๋ความตายเป็นของเที่ยงชีวิตไม่มีมิตหรหมายความตายไม่มีมิตชีวิตเหมือนกับเรามีดตั้นเอานิ้วกรีดน้ําเป็นรอยเดียวก็หายไปชั้นใดการเกิดของมนุษย์บรรดาท่านพุทธไวสัทานหลายจะตายเมื่อไรก็ได้ <c oughs> ความต้องการของท่านมีขนาดนั้นแต่ความสิ้นของอายุถ้าเกิดขึ้นมาเมื่อไรเขาต้องตาย ฉะนั้นทุกคนจงอย่าคิดว่าธรรมารจะอยู่นานให้คิดว่าอาจจะตายไว้เสมอจะได้มีความไม่ประมาทก็คุยกันต่อไปเมื่อเสียงนั้นมโวพูดเสร็จหมดหมดจากคําพูดก็ไม่มีกิจอื่นก็รู้สึกว่ามีแรงพอสมครก็ลุกจากที่นอนไปหาพระไปคุยกับพระท่านพระานั้นมีผิวคล้ำรูปร่างลำลำสันทัาคน อายุประมาณสี่สิบปีไม่ทราบประครไปถึงท่านชวนคุยเรื่องเล็กๆน้อย,อยตอนมาท่านก็นหาหรือท่านหาหรือว่ามีญาติโยมด้านใต้เขา,าเข้าขุดบ่อเลี้ยงปลาเข้ามาปรึกษาว่าทำยังไงปลาจึงจะโตเร็วปลาจึงจะไม่มีโรคถ้าจะขายปลาได้อาคาดี เมื่อฟังแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ของพระพระมีหน้าที่แนะนำให้บุคคลเว้นจากการฆ่าสัตว์ตชีวิตถ้าเขาจะเลี้ยงเพื่ออบุญให้ปลามีความสุขหน้าปินการสงคนแต่นี่เขาบอกแล้วว่าเลี้ยงเพื่อขายเลี้ยงเพื่อขายก็หมายถึงว่าเลี้ยงเพื่อฆ่าส่งไปเพื่อควายถึงความตายส่งไปหามือเพื่อฆ่าก เพราะว่าัต์สมัยใหม่เขาเะยวส่งเข้าไปส่งไปหาแลงแกงคือที่ฆ่านเมื่อเมื่อก็ส่งไปให้พระเจ้าฆ่าพระเจ้าฆ่าก็ต้องฆ่าจิงคิดในใจว่าพระท่านจะไม่น่าจะคิดอย่างนี้ท่านจะตอบว่าไม่ควรตอบจะเป็นบาปเ็าจะรู้สึกว่าเป็นการไม่ดีจะเป็นการหักรานซึ่งกันและกันจิงบอกท่านว่ากระผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ขอรับ เรื่องเลี้ยงปลานี่ไม่เคยศึกษามาก่อนเพราะอยู่กับพ่อกับแม่ก็ทําสวนมีนามีสวนนาก็มีไม่มากไม่ได้เคยทํานาสวนก็มีไม่น้อยแต่ก็สวนไม่เคยทําเคยทําสวนจริงๆอยู่สามปีเรื <c oughs> ่องการเลี้ยงปลาข้าวสัตว์ผมไม่ทํามาตั้งแต่เด็กปลาในท้องล่องผมเลี้ยง แต่กระผมก็ไม่เคยยอมให้ใครมาจับไปขายฉะนั้นเรื่องการเลี้ยงปลายไปขายที่มันดาท่านท่านเอาลายท่านครับผมไม่มีความเข้าใจเมื่อถามว่าต,ตออตรงนี้เท่านั้นท่านคนหนึ่ง <c oughs> ต่อมาเมื่อคุยกันเสร็จทั้งตอนนี้ก็มีความรู้สึกโปวดอุจาระมากก็เห็นคนหลายคนนั่งอยู่ผู้หญิงบ้างผู้ชายบ้างเห็นพรนุคขึงเออคืนคงดี ที่เธอปฏิบัติอยู่เนอยู่ในแวดล้อมนั้นด้วยจิงบอกว่าพอนุษต์หลวงพ่อปรจจาระมากหาที่ถ่ายที่แต่ก็บอกว่าเรารู้จักส้วมเดินตามไปไอ้ส้วมก็อยู่ในบริเวณกุตินั่นเองกุติใหญ่แต่ว่าเป็นห้องโถงไม่มีฝาปิดพอตัวเบิดเรียกว่าบานฝาด้านหนึ่งเปิดทั้งหมดมีส้วมโถอยู่ ถ้าไปแต่ที่นั่งขโุกขมมวาจะมีคนหลายคนถ้าไปนั่งคนทุกคนที่นั่งในงก็มองเห็นแต่บังเอิญพอเดินเข้าไปก็ปรากฏว่ามีนอนคนนอนคุมโปงอยู่คนหนึ่งคลุมมิดสนิตเนี่ยผ้าไมนะ่หนานักคล้ายๆจีวรพระแต่เก่ามากที่ก็ถามว่าใครนอนอยู่ดูสภาพจริงๆที่เป็นคนตายที่เขาวางไว้ใ <c> ต <oughs> ้ขโมกขมัวา ก็ปรากฏว่ามีคนบอกว่า,วาลงชิดแก้วแดงท้สุดก็ก็เจ้าของน่าจาของภาพกว่าก็เปิดหน้าขึ้นมาเห็นเป็นลงชิดจริงๆแต่ไม่ถนัดนักก็บอกกับทุกคนระหว่างพอนักกว่าที่ตรงนี้หลวงพ่อไม่ถ่ายละเพราะมันล่งเกินไปส้วมก็ไม่มีน้ําฟ้าเปิดแต่ฝาไม่จะเปิดประตูอย่างนี้ไม่เหมาะับการถ่ายมีที่อีกไหม เธอก็ตอบว่าหนูรู้จักที่มีที่แห่งใกล้ๆกันเป็นห้องส้วมเล็กๆเป็นห้องส้วมธรรมดาไม่ทุบร้อหไม่สะอาดเียบร้อยตะเก่าเหมือนกันเธอก็เดินนําเธอเข้าไปในส้วมก่อนคือเข้ามาเขา้าเข้าไปห้องเล็กๆเธอเธอนําเข้าไปก่อนแตมาเดินตามทีหลังเข้าห้องผิดมันเป็นห้องเล็กเหมือนกันห้องขนาดเดียวกันแทนที่เป็นห้องส้วม มันกลายห้องเป็นทางเดินลงนรกที่ตอบบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างนี้ก็เพราะาอาการเป็นอย่างนี้ขนาที่แกเข้าห้องนั้นก็มีผู้ชายสองคนผู้ชายสองคนในรูปร่างหน้าตาสวยผิวขาวและ้ตัดผนทรงกระทุ่มนุ่มเก่งใส่เสื้อเรียบร้อยหน้าตาดีมากคนหนึ่งเดินติดตัวไปเลยอีกคนหนึ่งอยู่ห่างประมาณหนึ่งวาเดินตามไปไม่กัน เมื่อเข้าห้องเล็กแล้วก็เดินไปเดินไปเดินไปห้องก็เล็กขึ้นมาทุกทีเพื่อสดเดินตรงพื้นที่มันมันลงต่ํามันลาดลงต่ําพอลงต่ําไปแล้วก็ปรากฏเป็นช่องเป็นหลุมใหญ่ก็คิดว่าไอ้ส้มนี่ทําไมไมันอยู่ลึกนัก็เดินตามลงไปเดินตามลงไปก็ปรากฏกดว่าไ้ดินงข้างบนมันหล่นไปตกตัว,ตวบ้างเป็นจุดลงไปห้องก็แคบขึ้นมาทุกทีเพื่อสดแคบ ลงได้แต่ขาสองขาแค่เข่าไม่ถึงคนขาส่วนใหญ่ลงไม่ได้เมื่อส่วนใหญ่ลงไม่ได้คนที่เดินที่เดินติดตัวไปก็จับตัวยกขึ้นมาแต่ความจริงไม่รู้สึกว่านักท่านก็บ,นนบ,นนกบ,บอกว่าคนที่คุณจะเข้าสวมในความจริงห้องนี้มันไม่ได้สวมมันเป็นทางลงนรก ว่ามันเป็นทางเป็นทางลงนรกงงแล้วก็ที่ลงไปไม่ได้เพราะว่าบาปที่เป็นสิ่งที่เป็นบาปของคนยังตามไม่ทันทำให้ผลไม่ได้มันให้ผลได้แต่เศษกรรมที่มีความทุกขเวทนาในร่างกายเท่านั้นบาปทั้งหมดไม่สามารถจะให้ผลให้ผลลงนรกได้แต่ว่าที่ต้องมีอาการแสดงอย่างนี้เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ ที่คุณไปคุยกับพระไมาว่าพระจะมาคุยเรื่องการเลี้ยงปลาว่าญาติโยมทิศไตมีการเลี้ยงปลาขุดบอ่อเลี้ยงปลาทำพิธีการแบบไหนปลาจึงจะอ้วนปลาจึงจะไม่เป็นโรคจะขายได้ราคาดีเพียงปลารบเท่านี้นะคุณถ้าคุณก็ตอบปฏิเสธว่าความความรู้อย่างนี้ไม่มีผลเพราะผมไม่มีความรู้มาก่อน เพียงแค่นี้เขาก็าชี้บอกว่าถ้าคิดไม่ดีมันต้องลงนรกถ้าไปแนะนาําเขาเลี้ยงอย่างนี้มันอ้วนนะด่เงี้ย,ยนี้ไม่เป็นโรคจะขายได้ราคาดีสแสดงว่าเป็นการร่วมทมาวําบาปกับเขาอย่างนี้คนต้องลงนรกแน่แต่ว่าบังเอิญคุณปฏิเสธแต่ว่าที่ต้องลงหลงุมเพราะคุณเข้าไปเกลื่อกลัวกับสิ่งโสโครกเขสิ่งที่เป็นบาปพระพระพระองค์นั้นพูดเรื่องเป็นบาป เมื่อผู้เรื่องเป็นบาปคนนั่งอยู่ด้วยไอกลิ่นบาปมันก็เข้ามาถึงท่านมีความายฟังเขาคล้ายๆกับว่าคนเราถือใบบอนใบบอนใ่ความจริงเป็นใบนละเอียดไม่ไม่สามารถจะมีอะไรซึมเข้าไปได้แต่เอาสุนัขเน่าเข้ามาใส่ที่ใบบอนความเน่าน้ําเหลืองจะไม่ไหลเข้าซึมเ,เข้าเน,น,น,นื้อเข้าใบบอนเมื่อโยนสุนัขเน่าที่ไปแล้วกลิ่นเหม็นก็ติดใบบอนชั้นใด เรื่องบาปกรรมอกุศลก็เหมือนกันคุณไปคุยเข้าให้แสดงว่าถ้าคุณน้อมใจไปกับพระองค์นั้นคุณลงนรกในเวลานี้คุณไม่น้อมใจไปกับท่านคุณก็ไม่ต้องลงนรกแต่เขาก็แดงให้ปปลกฏว่าถึงแม้จะไม่ลงก็โชนลงหน่อยๆแล้วก็กลิ่นกลิ่นนรกติดตัวพร้ะ <c oughs> กระแสบาปเข้ามาติดตัวก็เหมือนกลิ่นของความเหม็นติดไปบ่อนฉนั้นมาลาบรรดาท่านพุทธรริษัททุกท่านเรื่องนี้ก็ไม่ขอไม่ขออธิบายเรื่องบองอุญอกุศล ทุกคนก็ควรทราบว่าสิ่งใดที่เขาทำเพื่อเป็นบาปถ้าเราเข้าไปสังคมสมาคมโดยทึงแม่จะไปน้อมใจไปกับเขาสิ่งนั้นก็สามารถจะทําให้ใจของเราหมอง,มองลงอามบายภูมได้พระบัรดาท่านพทธบริษัทวทั้งหลายเวลาเหลือเพียงแค่สามสิบนาทีก็จะหมดเวลาที่ต่างไว้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ลผล,ผล จงมีแดบรรดาทป็นพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวมาธี